แดงแดงมากินขนมเร็ว แดงจะไปไหนฮะ อ่ะแดง อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ มาเอาดิ เนี่ยไม่ได้มาทำร้ายหรอกไม่ได้มาเอาอะไรไปเข้าไปเลยไป ไม่เอาแดง ไปหาลูกไปอ่ะ อ่ะ ปึ๊บ นี่แหละค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ไม่กล้าลงเห็นไหมมาจ้องอยู่เลย ไม่เอาหรอกมาชมเฉยๆ มาเด็กๆมานี่เร็ว เด็กๆมานี่เร็ว เด็กๆมานี่เร็ว นี่มี5ตัวนะคะทั้งหมดมี5ตัว เห็นกันไหมเอ่ยทุกคน เรื่องมีอยู่ว่านะคะ นางแดงเนี่ยอยากได้ลูกของเขาก็คือไปดูเขาคลอดลูกอ่ะอีกตัวน่ะคือพุดเดิ้ลแต่หาตัวไม่เจอตัวนั้นน่ะไม่ค่อยออกมา คือหลบคือกลัว ทีเนี้ยพอเขาคลอดลูกก็เอานม ให้ลูกอ่ะดูดพอ ดูดไปดูดมาก็มีน้ำนมนะพอเลี้ยงไปสักพักลูกโตขึ้นน่ะก็หอบลูกหนีเขาเลยอ่ะหนีแม่เขาเลยไม่ยอมให้แม่เขาเลี้ยง ก็นี่แหละหอบไปหอบมาอยู่นี่แหละย้ายตรงโน้นทีตรงนี้ทีอ่ะ เห็นไหมคะ เรามาอยู่ตรงนี้ก็มาเฝ้าอ่ะ เห็นไหมคะ มาเฝ้ากลัวเราเอาเนี่ยอยู่ท้ายรถเห็นไหมคะนั่งเฝ้าเลย แดง แดงมานี่เร็ว แดง ดำดำ ดำ ดำครับ ขอลูกไปเลี้ยงหน่อยได้ไหม เฮ้ยแดง ขอลูกไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมครับ ขอลูกไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ เฝ้าเนี่ยแล้วไม่กล้าลงรถเลยค่ะกลัวไง นี่ เอาอยู่ในโพรงหญ้า ในป่า เด็กๆมานี่เร็วเด็กๆวิ่งตามเลยไหม หน้าตี นี่ทุกคน นางน่ะเอาลูกมาซ่อนไว้ ย้ายที่อ่ะกลัวคนอื่นเข้ามาเอา เขาจะห่วงลูกมากๆเข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ แต่หลวงปู่ ก็จะถ้าใครอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ หลวงปู่ก็ให้ เห็นไหมคะมีสีดำสีขาว ตอนแรกอยู่ตรงป่ากล้วยวันนี้หอบลูกมา ซ่อนไง ย้ายไปเรื่อยอ่ะกลัวเข้ามาเอาลูก ดำดำเจ้าดำนี่จะเป็นพ่อของเด็กๆนะคะ แต่เจ้าแดงเนี่ย จะเอา ลูกเข้ามาไง แม่เขาจะเป็นพุดเดิ้ลนะคะแต่ตัวแม่ไม่เห็นแม่จริงๆไม่เห็นค่ะ ไม่รู้ว่าไปแอบอยู่ที่ไหนเพราะเขากลัวตัวใหญ่ไง พุดเดิ้ลตัวเล็กทีเนี้ยเด็กๆ นั่นน่ะเห็นไหมคะ นอนเฝ้าอ่ะห่วงมาก ตรงนี้ก็จะเป็นวัดหลวงปู่นะคะ วัดห้วยเดื่อวัดป่าห้วยเดื่อเป็น ที่เนื้อที่ประมาณ300 ไร่ค่ะ ทุกคนก็ถ้ามาจังหวัดเลยส่วนมากก็จะมากราบหลวงปู่กัน กลับก่อนนะคะวันนี้เอาแค่นี้นะคะ